สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร ท่านผู้ชมผู้ฟังเราวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าครับ หน้าตัวทอครับ แต่ไม่มีทอครับ ครับ หน้าตัวทอไม่มีทอครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยครับ นี่ครับ พระองค์นี้อยู่ในเกณฑ์พอดูได้ครับ พอสวยครับ ปั๊มท้ายๆก็ได้ครับ หรือจะเป็นแม่พิมพ์ของตัวทอแล้วมาแต่งพิมพ์ใหม่เกาตัวทอออกแล้วเป็นหน้าตัวทอครับ อาจจะเป็นได้แต่แต่ด้านหลังด้านยันจะไม่มีเสาอากาศนะครับ เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าหน้าตัวทอแต่ไม่มีทอครับโปรดทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เบื้องต้นเรามาชมกันครับ มาหาถึงข้อความสังเกตต่างๆที่เราจะนำให้สู่ให้ท่านฟังรู้ว่าใช่หรือไม่ให้ท่านพิจารณาด้วยครับ นี่ครับ ภาพปั๊มครับ เป็นรอยตะเข็บเห็นไหมครับ รอยตะเข็บมีตามองค์พระนะครับ นี่ครับเส้นขนครับ ปั๊มกระแทกลงโลหะแผ่นหนาๆลงให้ให้เป็นรูปหลวงปู่ทวดครับ ดูไปด้วยกันครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ เห็นไหมครับ เส้นรัศมีที่เขาปั๊มนะครับ นี่ครับ ที่กระจุยกระจายนี่ครับ ตามรอบองค์พระนี่ครับ ดูไปด้วยกันครับ หน้าตัวทอครับ องค์นี้จะค่อนข้างตื้นนะครับ แต่ไม่ใช่ถอดพิมพ์แน่นอนครับ ดูครับ ตามที่ผมสังเกตดูแต่ตามประสบการณ์นี้ไม่ใช่ถอดพิมพ์แน่นอนครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังเข้าใจตามผมหรือไม่ ว่าสิ่งที่ผมพูดมันใช่หรือไม่ พิจารณาด้วยครับ ครับ นี่ครับ รอยตะเข็บครับ ปั๊มรอยปั๊มครับ ครับ ถ้าพระถอดพิมพ์จะไม่เห็นสิ่งพวกนี้นะครับ จะเบอร์เบอร์บวมๆนะครับ ดูไปด้วยกันครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ เส้นเสี้ยนก็ต้องมีครับ นี่ครับ ที่ผมข้อควรสังเกตของผมคือผมเข้าใจว่าในส่วนตัวผมนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นพิมพ์ตัวทอที่แม่พิมพ์ยังคงอยู่ แล้วก็มาเกาตัวทอนี่ออก ให้เป็นหน้าตัวทอเป็นพิมพ์ธรรมดาครับ พิมพ์ธรรมดาไม่มีทอหน้าตัวทอแต่ไม่มีทอครับ แต่ด้านหลังอาจจะเปลี่ยนแม่พิมพ์จากเสาอากาศไม่มีเสาอากาศครับ ตามที่ผม พิจารณาและ ใช้ความสังเกต อย่างนี้ครับท่านเข้าใจตามผมหรือไม่ ถ้าตามผมก็คิดเข้าใจไปด้วยกันครับ ถ้าไม่ตามผมก็คิดนอกกันไป ต่างความต่างความคิดกันไปครับ เราไม่ว่ากันครับ ครับพิจารณานะครับ นี่ครับ ริ้วรอยพวกนี้ก็คมชัดนะครับจมูกก็คมชัดนะครับไม่บี้ไม่แบนไม่ ไม่เป็นรอยบี้บี้นะครับ ถ้ารอยบี้บี้คุณก็ยังคิดได้เลยครับ นี่ครับเส้นหน้าผากก็ชัด แต่ไม่ลึกครับ เป็นพิมพ์บ๊วยๆแหละครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับฟังให้ดีๆครับและเข้าใจไปด้วยกันครับ นี่ครับรอยตะเข็บครับ ดูไปด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับเรามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวรองพิมพ์ครับรองตัดครับ ก็ยังมีอยู่นะครับเห็นอยู่ครับชัดครับ นี่ครับ ตัดจนปิ้นเลยครับ ปิ้นหลังเลยครับ อันนี้โลหะไม่หนามากครับองค์นี้ เนี่ยขอบข้างไม่หนามากครับ ครับ พระไม่หนาจะตัดง่ายกว่าหนานะครับถ้าหนามันต้องใช้แรงกระแทกตัดแรงๆนี้จะได้นะครับ โปรดสังเกตไปด้วยกันครับทำความเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่มันถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องก็สะสมกันไปตามทางกันครับทางเดียวกันครับ ให้พิจารณาไปด้วยกันครับ นี่ครับ รอยตัดก็ต้องเห็นนะครับ ตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ นี่ครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งนะครับ เราไม่ลึกมากครับ ผมจะเอาพระหลายๆอย่างที่ให้ท่านชมและพิจารณาไปด้วยกัน ว่าสิ่งที่ผมพูด มาหลายๆคลิปนี้มันใช่หรือไม่ พิจารณาครับนี่ว่าไม่นี่ครับ ตัวหนังสือครับ เป็นขอดหัวนะครับ ขอดหัวนะครับ ไม่เป็นตุ่มนะครับ นี่ขอดหัวนะครับ ดูไปด้วยกันครับพิจารณาด้วยกันครับ นี่ครับ ขอดหัวตัวหนังสือนะครับ เหมือนเราเหมือนเราเขียนหนังสือนะครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ ดูไปด้วยกันครับ ครับ ตัวรองขอบก็มีครับรัศมีเห็นไหมครับ เสี้ยนที่เขามีอยู่ในซอกนะครับตามตามพื้นเหรียญนี่ครับ ต้องเห็นนะครับ พระปั๊ม มันกระแทกแล้วมันกระจุยกระจายครับ นี่ครับ มาดูด้านล่างครับ นี่ครับ นี่ครับดูดีๆครับ ดูดีๆครับช่วยกันพิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดมันใช่หรือไม่ พิจารณาไปด้วยกันครับ นี่ครับเห็นไหมครับรอยตัดครับ ผมจะไม่ชี้นำรอยตัดนะครับ เพราะรอยตัดนี่มันมันชี้นำไม่ได้ครับ เพราะตัดไปมันไม่คมก็ต้องแต่ง ตัวตัดให้มันคมครับ จะขาด ดูด้วยกันครับ พิจารณาด้วยกัน ช่วยกันองค์นี้จะหย่อนสวยครับ ผมพูดตรงไปตรงมาแล้วครับ ไม่ได้เอ็นเอียงฝ่ายใดไม่ได้เอ็นเข้าตัวหาตัวเองหรือยังไง พูดไปตามความรู้สึกที่แท้จริงและตามประสบการณ์ ที่เราพบเจอมาเท่านั้นนี่ดูครับรอยลงลงครับ กระแทกลงเห็นไหมครับรอยเสี้ยนครับ บังคับพระ บังคับโลหะให้เป็นรูปพระนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับมีไหมครับรอยกระแทกลงครับตัดบี้ลงเลยปั๊มลงเลยครับ ครับด้านนี้ก็เช่นกันครับ พอเห็นครับ พิจารณาไปด้วยกันและทำความเข้าใจไปด้วยกัน นี่ครับ รอยเห็นไหมครับรัศมี เขาปั๊มนะครับ เป็นรัศมีตามขอบครับ นี่ครับ ข้างๆจะมีเส้นขนด้วยนะครับ ดูด้วยกันครับและความเก่าเขามีไหมอายุเนี่ย หกสิบปีมีไหมครับความเก่ามีไหมมันเงาไหมถ้ามันเงาคุณพิจารณาได้เลยนะครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ นี่ครับ ดูครับ ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนครับนี่ครับรัศมีครับ ผมปั๊มกระแทกครับ มันจึงไปเกิดรัศมีครับ บังคับพระให้จากแผ่นโลหะหนาๆให้เป็นองค์พระหลวงปู่ทวดครับ มันจึงแม่พิมพ์จึงมีเยอะครับ เพราะพระมันหนาปั๊มยากครับ ปั๊มไปแต่งไปครับนี่ครับดูครับรอยตัดครับ ตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังครับ ข้างหน้ามาข้างหลังครับ นี่ครับ ดูไปด้วยกันครับ ธรรมชาติของรอยตัดต้องดูดีๆนะครับ ตัดสมัยใหม่กับสมัยเก่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับโปรดสังเกตดูดีๆครับ ไม่ต้องไปจำรอยตัดหรอกครับ ดูหน้าหลังให้มันแท้เท่านั้นแหละครับ ถ้าหน้าหลังแท้ ดูแท้ก็จบแล้วครับ ถ้าหลังหน้าหลังมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับ จมูกจะเห็นไหมครับ ธรรมชาติเขามีครับ ตาก็กลมครับ ริ้วก็คมครับ พอดูได้ครับ ตรงนี้ เป็นพิมพ์บ๊วยๆครับ เป็นพิมพ์ทางบ๊วยทำที่หลังๆสุดแล้วครับ เขาเรียกว่า หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือใหญ่ หน้าตัวทอแต่ไม่มีทอ หน้าตัวทอไม่มีทอ บางคนก็ตีศูนย์แปดครับ แต่ผมเข้าใจว่าเป็นศูนย์ห้าครับ ตามความเข้าใจของผมนะครับ คุณดูไปด้วยกันและพิจารณาด้วยกันครับ แล้วสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่ พระนี่มันลอย ลอยปั๊มจริงหรือไม่ ดูดีๆครับ ตามซอกเขาจะมีรอยกระแทกนะครับ สวยไม่สวยก็อยู่ที่แม่พิมพ์ครับ พระองค์สวยก็จะชัดและคมชัด อันนี้ก็คมชัดครับ แต่อันนี้ก็ผมดูแท้นะครับ ถ้าใครมีความเห็นเท่าผมเหมือนผม ก็เล่นตามกันไปครับ ถ้าเห็นแตกต่างกันไปก็ไม่เป็นไรครับ สุดแท้แต่ทุกท่านครับ ดูที่ครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์นะ กดแชร์ให้ผมด้วย ถ้าพอดูได้ ถ้ามันใช่ คิดว่าใช่ นี่ครับ ด้านข้างครับ ลมนี่ก็ลมเก่านะครับ ไม่ใช่ลมใหม่นะครับ ดูที่ครับ ออกเป็นสีน้ำเขียวน้ำดำเป็นสีเขียวน้ำเงินแล้วครับ ลมมันเปลี่ยนปฏิกิริยาครับ มันจึงเช่นนี้จึงเกิดเช่นนี้ขึ้นมา ดูครับ พิจารณาดูกันครับ นี่ครับ เหลี่ยมลงนี่ครับ สังเกตให้ดีนะครับ พระแท้ต้องแท้ทั้งหน้าทั้งหลังครับ ดูให้ดีๆครับ รายละเอียดมันต้องคมชัดครับ เส้นเทียนก็มีนะครับ นี่ครับ เส้นเทียนรอยเกาครับ เกาเส้นแม่พิมพ์ครับ ดูดีๆครับ พิจารณาด้วยกัน ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่มันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดู สวยไหมครับ องค์นี้พอสวยนะครับ แต่ไม่ถึงเด่นครับ นี่ครับข้างหลังครับหนังสือต้องเป็นแท่งนะครับเป็นระเบียบนะครับ ล้มๆเบอร์ๆไม่ได้นะครับ ดำๆนี่ดำพวกดำๆลมดำนี่ดำเงาก็ไม่ได้นะครับ ดำเมี่ยมก็ไม่ได้ครับ เป็นดำแบบนี้ครับดำธรรมชาติที่ ความ อายุของลมมันจะหมดอายุแล้ว มันจึงเปลี่ยนปฏิกิริยาเช่นนี้ ทำก็เข้าใจไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ขออภัยครับ คนแก่ก็อย่างนี้ครับ คนแก่ก็อย่างนี้ครับ จะแปดสิบแล้วครับ เล่นพระมานาน สะสมมานาน องค์นี้ก็สะสมมาหลายสิบปีนะครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ครับถ้าถูกต้องกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ